พ่อลูกเดินไปออเดอร์โทฟูเทริยากิให้แม่นะคะ เพราะว่าโทรแล้วสายไม่ว่างเลยทุกคน แล้วมาถึงรถก็จอดเต็มร้านเลย เราต้องมาจอดไกลๆ ก็จะมีร้านนวดไทยอยู่ข้างๆนะคะทุกคน มิสเตอร์โตเกียว ร้านอาหารเนาะ ชื่อว่ามิสเตอร์โตเกียว ป้ายเขาจะบังอยู่นะคะ ก็ให้พ่อเขาไปออเดอร์นะคะ แล้วก็กลับมารับ เพราะว่าพ่อเขาจะไปสั่งเบอร์เกอร์ ก็ตรงข้ามก็จะเป็นตลาดวอลมาร์ทนะคะ neighborhood วอลมาร์ทนะ แล้วข้างหลังก็จะเป็น Walgreens นะคะทุกคน ข้างๆ Walgreens ก็จะเป็น Sprouts ร้านออร์แกนิกนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ ไม่ร้อน แล้วก็ร้านเครื่องดื่มนะคะ เห็นไหมคะ ทำอร่อยอร่อยชาไข่มุก แต่ว่าค่อนข้างที่จะแพงเนาะ แต่คือเขาทำอร่อยมากทุกคน ถ้ามันอร่อยแพงก็สมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hello guys, welcome to my channel. พูดตั้งนานนะคะ เพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าลืมทักทายทุกคนนะ I forgot to say hi you guys. นี้เราก็จะมาถามพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะคะบางพื้นที่อาจจะไม่มีวอลมาร์ทนะคะ บางรัฐเนาะอาจจะไม่มีตลาดวอลมาร์ทนะคะบางรัฐก็จะมีตลาดวอลมาร์ทเนาะเอาตัวนี้นะคะเราจะถามพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่า เวลาคุณไปตลาดวอลมาร์ทใหญ่ๆนะคะ คุณเคยได้ของมาครบไหม แล้วเวลาคุณไปตลาดวอลมาร์ทน้อยๆอ่ะ neighborhood อ่ะ คุณได้ของมาครบไหมนะคะ เวลาเราไปตลาดใหญ่ๆเราคิดว่าเราจะได้ของมาครบนะคะ เราก็ไม่ได้ของมาครบเนาะ เพราะทุกคนคิดว่าเหมือนกันนะคะอ่าเวลาเราไม่ไปตลาด neighborhood เราคิดไปตลาดวอลมาร์ทอันใหญ่เนาะ เราคิดว่าเราจะได้ของมาครบนะ แต่เราก็ได้มาไม่ครบนะคะ แต่เราไปตลาด neighborhood นะ ตลาดวอลมาร์ทเล็กๆนะคะ เราคิดว่าอืมมันอาจจะไม่มีของเยอะนะคะ เพราะว่าตลาดมันน้อย แต่ว่าเราได้ของมาครบนะทุกคน เราได้ของมาครบ คือสิ่งที่เราคิดอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะคะ สิ่งที่เราหวังมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราหวังเนาะ เราก็ต้องขับรถจากตลาดใหญ่มาหาตลาดเล็กนะคะทุกคน เวลาที่เรามาตลาดเล็กเนาะ เราได้ของครบหมดทุกอย่าง เวลาเราไปตลาดใหญ่ปุ๊บ เราได้ของมาไม่ครบ เพราะทุกคนคิดว่าถ้าไปตลาดใหญ่แล้วจะได้ของมาครบนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปทีหลังเราก็ได้ของมาไม่ครบ <laughs> จราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะช่วงหกโมงเย็นนะคะ ร้านอาหารก็จะปิดสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะร้านเอเชียเนาะถ้าเป็นร้านอของอเมริกันนะคะเม็กซิกันเขาจะปิดสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะ ตัวนี้เนาะก็ตรงนี้ค่อนข้างที่จะติดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารเยอะนะคะ วันนี้เราก็อยากจะมาถามทุกคนนะ <laughs> เราเป็นประจำนะคะทุกคนถ้าเราไปตอนเช้าเราอาจจะได้ครบก็ได้นะคะ ถ้าเราไปตลาดใหญ่เนาะเพราะว่าเราไปตอนบ่ายไง พอไปถึงก็เชลฟ์มันก็ว่างหมดแล้วอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องขับรถมาตลาดเล็กนะคะทุกคน เพื่อที่จะซื้อของให้มันครบเนาะทุกครั้งนะ ที่เรามาตลาดเล็กถึงเราจะมาช้ามาเร็ว หรือว่ามาไวนะทุกคน เราได้ของครบหมดทุกอย่างที่ตลาดเล็กเนี่ยแหละค่ะ เพราะทุกคนจะไปตลาดใหญ่เนาะ เพราะอาจจะช้อปปิ้งเสื้อผ้าด้วย เพราะว่าตลาดใหญ่มันจะมีของเฟอร์นิเจอร์ขายนะคะ แต่ตลาดเล็กมันจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์เสื้อผ้าขายนะคะ มันจะมีของแค่อาหารขายให้เรานะ เขาก็จะไปตลาดใหญ่กันนะคะ เพราะว่ามันมีของขายให้เขาครบหมดทุกอย่างนะ สงสัยสามีจะรอรับมาเลยมั้ง ยังไม่ทันได้ออกมาเลย Take time so long.
Packed in there, man.
Oh, pack in there. โหแสดงว่าคนเยอะ
And just got one waitress, just one. Her all by herself.
คนเยอะ
So she gonna call.
คนเยอะมากทุกคน
She I put the order in. She gonna call me though, cause she was like, man, we backed up right now.
โอ เค
I'm like, well, just call me when it's ready.
She said how many minutes?
She said, I can't. I can't tell you. She said it's not gonna be twenty.
อ่า
You said they backed up.
you give you give the name order?
Yeah.
อ่าโอ้คนเยอะทุกคน ไม่คิดว่าจะคนเยอะขนาดนี้ You give my name or your name?
My name.
โอเค คนเยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อกับข้าวของพ่อก่อนนะ แล้วค่อยกลับมารับของเรา อ่า เขาบอกว่าเขาจะโทรมาบอกพ่อทีหลังนะคะว่า อ่า ว่ากับข้าวเธอได้ตอนไหน ที่แรกเราว่าเราจะเข้าสเปาไปซื้อมาทำเอง สามีบอกว่า เธอไม่ต้องไปซื้อมาทำเองหรอก เธอยังไม่หายดี ยังไม่หายป่วยดีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งให้ Yummy?
Mm.
You like it? Tofu teriyaki, you like it?
Mm.
Okay, eat more. เราไปสเปามานะคะทุกคน นานเลยที่ไม่ได้ไปสเปา ได้ผลไม้มาสามอย่างนะคะ ได้ข้าวโพด ได้องุ่น ได้เลย ได้องุ่น องุ่นเปรี้ยวนะคะ เราต้องการนำมากินกับน้ำปลาร้า แล้วก็ข้าวโพดค่ะทุกคน ข้าวโพดสด ห้าฝักสามเหรียญ คือถูกมากอะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไม่ได้ไปนานเลยนะคะสเปา แล้วก็มะม่วง ลูกละสอง ลูกละหนึ่งดอลยี่สิบห้านะคะ สองลูกก็สองเหรียญห้าสิบเนาะ ก็อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ก็ซื้อมาสี่ลูกสองเหรียญห้าสิบ ลูกใหญ่ๆไซส์โอะโอะเลย สีข้าวโพดนะคะทุกคน หวานแน่นอนเราคิดว่า เพราะมันสดอย่างเงี้ย บางทีเราไปซื้อที่ตลาดวอลมาร์ทอะ คือมันเหี่ยวแล้วนะคะทุกคน มันมันจืดอะ ตัวนี้ก็กัดแบบแตกปุ๊ก็คือจะหวานมาก